สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมพบกับพี่บอสคนเดิมนะครับผมวันนี้ น้องๆเม้นมาถามกันนะ quest มันคืออะไรพี่เราจะทำยังไงถึงจะได้นู่นได้นี่ได้นั่นมาทำไงซึ่ง quest เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาปากีสนั่นแหละก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยเลยคลิปนี้นะครับจะบอกทุก quest เลยทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมจบเลยรวดเดียวเสมอคนที่ดูไปทำ quest วันเดียวเสร็จ เทพเลยนะครับผมได้ไอเทมไปล่อนก่อนเลยคำว่าล่อนคือไปเดินในโหมดทุกโหมดแล้วก็โดนเขายิงนะครับผมหมั่นไส้อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็มาดูกันนะครับผมมา สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมพันปีนะครับมันก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรใหม่นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับวันนี้นะครับจนถึงอีก3วันหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ดูนะคือสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้อะไร <coughs> จะได้อะไรเอ่ยจะได้ ice wall ใหม่นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเปล่าไม่รู้ว่าเราได้เสียตังค์ไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เสียเพชรก็คือสายฟรีก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับถามว่าฟรีไหม ก็เติมเพชรเก็บไว้ดิเติมเพชรเก็บไว้เอาอย่างอื่นนะครับผมก็ตัวนี้ก็ดีก็สวยเลยนะครับเป็น ice wall สีแดงแปรดแปรดแบบนี้เลยเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะครับผมบอกเลยว่าอย่างเอานะครับผมก็ฟรีด้วยไม่ต้องไปหมุนตู้สุ่มกาชา8ทีอะไรประมาณนี้ไม่ต้องไปหมุนนะครับผม ได้เลย ชิวๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถามว่ามันคุ้มไหมก็คุ้มนะ299เพชรก็ไม่ต้องเติมเติมแต่ไม่ต้องเอาเพชรไปทำอะไรและอันนี้นะครับผมพี่ก็สอนไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้ ว่าเล่นยังไงให้คุ้มก็คือ สิ่งที่เราอยากได้ก็เอานั้นไม่ต้องไปซื้อให้หมดเพื่อไม่ใช่อยากได้ชุดผู้ชายตัวนี้นะมันก็ต้องซื้อให้หมดนะปลดล็อกอีก700นะ เราต้องเสียเพชรทั้งหมด1,000 กว่านะครับผม ซึ่งมันแพงมาก นี่เห็นไหมพี่ซื้ออะไรพี่ก็ซื้อพวก หินผลึกอัพปืนเป็นไงคุ้มไหมเบ็ดเสร็จแล้วหมดไปประมาณ1,000 กว่านะครับผม1,000 กว่าเพชรแต่หลักความเป็นจริงคือถ้าไปซื้อนอกข้างนอกนะครับผมจำหมดเท่าไหร่ตก 4,000 กว่าเพชรนะครับผมถือว่าเยอะมากเลยก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยและลดกันได้เท่าไหร่เม้นมาบอกกันหน่อยได้ไหม คนดี <laughs> เม้นมาบอกหน่อยนะครับผมว่าได้กันคนละเท่าไหร่นะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาเข้าใจไหม เดี๋ยวแต่คือสำหรับสายฟรียังมีกิจกรรมสายฟรีอีกไม่ต้องไปเสียเพชรก็ได้เติมเพชรเก็บไว้เอาไอวอลก็จบแล้วนะมาเรามาดูกันดีกว่ากับกิจกรรมมันข้ามปีนะครับผมซึ่งจะบอกเลยว่าไอตัวได้โค้ดรางวัลปลดล็อกนี่คืออะไรนะครับผมก็คือเราต้องปลดล็อกทุก quest ถึงจะจบนะครับเราถึงจะได้แล้วมันจะบวกไปทั้งหมด100 point นะครับผมก็ช่วยกัน100คนนะที่ปลดล็อกทั้งหมดนะก็ login พี่คิดว่าน่าจะได้ประมาณวันอีกสักประมาณ5วันเนี่ยน่าจะได้ทุกคนนะครับผม ก็สำหรับหมาป่าเดียวดายนะครับกระทะกระเทอะเอยหรืออะไรก็จะมา วันที่24 25นั่นเนี่ย ของพวกนี้ก็มันบั๊กนะรับแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้รับนะครับผมก็คือเดี๋ยวเขาทำไปนะเดี๋ยวเขาแก้ให้นะครับผมมาดูกันนะครับผมทั้งหมดนี่เลยไม่ว่าจะเป็นไม้เบสบอลหัวซานต้ากล่องดวงใจซานต้าระเบิดซานต้าแล้วก็ชุดอีกนะครับผมขอแคปเก็บไว้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผมหรือจะเป็นกระเป๋าซานต้านะครับผม เป็น the year นี้เลยนะครับ to year ก็คือปีนี้เลยนะเป็นปลายปีเลยนะว่าแจกหนักจัดเต็มจริง อันที่หนึ่งคือไม้เบสบอลตัวนี้นะครับผมซึ่งเราจะทำยังไงเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้นะว่า quest มันทำยังไงนะครับผมมาต่อไปทรงผมแบบนี้นะครับผมบอกเลยเป็นทรงผมอัพเวลได้หมวก1หมวก2หมวก3หมวก4จะเท่ขึ้นไปเลยแล้วก็อันนี้คืออะไรเป็นกล่องดวงใจซานต้าถือระเบิดนะครับและอะไรอีกระเบิดน้ำแข็งนั่นเองเอ้ยแคปเก็บไปดูหน่อยดิ ตูม ตูมโอ้โหมันแคปไม่โดนโดนแล้ว อ่ะอันสุดท้ายคืออะไรครับผมไม่ใช่สุดท้ายสิเป็นกระเป๋าซานต้านะครับผมเหมือนสเกลซานต้านะก็น่ารักดีและสุดท้ายเลยพี่บอกเลยสำหรับสายฟรีชอบสิ่งนี้นะครับผมรองเท้าแตะสีเขียวโคตรเท่โคตรโดน ระเบิดระเบ้อเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมชุดนี้แจกฟรีมาเรามาดูกันนะครับว่า quest ทำยังไงจะไล่ตั้งแต่ตรงไหนดีไล่ตั้งแต่อันบนแล้วกันเนาะโอเคไหม โอเคอันบนที่สุดนะครับผมก็คือ My Baseball นะครับผมก็คือทำการเล่นนะครับผมเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ได้นะครับผมทั้งหมด10เกมนะครับผมบางคนรู้แล้วก็บอกเพื่อนๆหน่อยนะบางคนไม่รู้ก็ดูคลิปพี่ไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องพี่นะครับ My Baseball ตัวนี้นะครับผมก็คือเล่น10ตา โหมดอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยโอเคไหมกดรับไปนะครับผมมาเรามาเคลียร์ประเด็นที่2อันต่อไปนะครับผมกดสวมใส่เลย ประเด็น2หัวซานต้านะครับผมหัวแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้คูลๆแบบนี้เลยเป็นหัวอัพเวลได้เวล1เวล2เวล3เวล4อะไรประมาณนี้แหละกดรับเลยก็คือเล่นกับเพื่อนนะครับ ทั้งหมด10ตานะครับผม ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นกล่องดวงใจทำอะไรกดรับแป๊บหนึ่งก็คือฆ่าศัตรูนะครับฆ่าศัตรูก็คือสังหารทั้งหมด30คนนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ30คนก็เล่นโหมด 4v4 หรือโหมดหัวโตก็ได้นะตอนนี้นะครับผมและ Survival 150 นาที Time ก็คืออะไรก็คือเราต้องลงเล่นทั้งหมด150 นาทีแล้วถึงจะได้ skin ระเบิดฟรีๆแบบนี้เลยนะครับผมก็กดรับไปเลย นี่ กดรับเลย ก็คือ150นาทีเท่านั้นก็คือเท่านั้นบ้าเลยตะบี้ตะบันเล่นเข้าไปดิให้ตาเปียกตาแฉะทั้งคืนทั้งวันเลยนะอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ2ชุดนี้ก็คือจะต้องเป็นระยะเวลาของเขาคือการ login ทั้งหมด5วันสูงสุดนะครับถึงจะได้รับชุดก็คริสต์มาสพอดี25พอดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็2อย่างนี้ก็ต้อง login 3วันอาจจะหมดวันที่20ก็ได้กระเป๋ามาและอีก3วัน24 25 22ไม่รู้ว่าวันไหนไม่ได้นับนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยรับชุดนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่ login เร็วที่สุดนะครับผมก็จะได้ชุดไปวิ่งเสนอหน้าให้เขายิงก่อนน้ำมันไส้อะไรเงี้ยเฮ้ยชุดใส่ฟรีมันเท่ยังวะอะไรวะ เฮ้ยมันไก่แบบยิงแม่นเลยอะไรประมาณนี้เราก็ยิงสวนไปนะอย่าไปยอมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย login 5 วันกับ 3 วันทุกอย่างจบนะครับผมก็รับหมดเลย ส่วน quest ที่เหลือก็หมดแล้ว ชิวๆนะครับผม มาเดี๋ยวจะพูดถึงตัวละครค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวขอไปเช็คของก่อน ว่ามีอะไรมั่งนะครับผม ของพวกนี้ก็ต้องรอ คือเราต้องปลดล็อกทั้งหมดแล้วถึงจะเป็นตัวเลข6เนี่ยให้เป็นเลข7เลข8ก็คือปลดล็อกทั้งหมดครับมันจะช่วยกันทั้งเซิร์ฟนะครับผมแต่ก็คิดดูอ่ะมันยังไม่ได้หรอกต้องอีกประมาณ5วันถึงจะได้ยกเซิร์ฟนะครับของไม่ว่าจะเป็นบาเจนเต้สีแดงอะไรประมาณนี้โอ้โหเท่ระเบิดระเบ้อมาดูของใหม่กันนะครับผมนี่เลยหัวซานต้าอัพเวลนะครับผมบอกเลยสำหรับสายฟรีนี่น่าชอบดูดิอัพได้ด้วยอ๋อมีกระโหลกขึ้นมาด้วยเยโดโคตร cool ครับน้องๆดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเอาใส่เวล1ก็เท่แล้วเวล4เวล3ยังเท่กว่าอีก หมวกขาวก็น่าจะเป็นอย่างนี้ปะ โคตรเอาบอกเลยนะครับหมวกตัวนี้ยังมีไม้เบสบอลด้วยถือได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อ่ะแล้วตอนนี้ถือคาตานะอยู่เนาะไปดูกันเดี๋ยวขอดูกล่องศพก่อนมีกล่องศพมาด้วยไม่ใช่หรอเมื่อกี้นี้อ่ะเข้าไปแป๊บนึงนะครับผมก็คือกล่องศพกล่องดวงใจเป็นรูปซานต้าสเกลซานต้าถือระเบิดบอมนะครับผมนี่เลยน่ารักน่ารักมีหิมะโปรยลงมานะครับผม ไม่ธรรมดาและไม้เบสบอลตัวนี้จะถือได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมถือได้ไม่ได้ถือได้ไม่ได้ ถือได้ไหมต้มถือได้นะครับผมก็ไม้เบสบอลตัวนี้ก็ถือได้นะครับผมโอ้โหดีใจด้วยนะครับผมถือไปดิฟาดนะครับผมมีแบบเอฟเฟกต์แบบสีแบบฟาดลงด้วยเห็นไหมเท่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ชิวๆเลยนะครับงานนี้นะครับผมแล้วก็เล่นกับเพื่อน อะไรเนี่ยโอ้ค่า30คนเล่นกับเพื่อน10คนถึงจะได้หมวกซานต้านะ ก็มานี้แหละเล่น10เกมแล้วก็อะไรอีก เล่นกับเพื่อน10เกมเหมือนกันแล้วก็อะไรอีกค่า30คนแล้วก็อะไรอีกเล่นครบ150นาทีนะก็จะได้ไปหมดเลยทั้งหมดนี้เลยและส่วนที่เหลืออีก2อันก็คือการ login เปิดเกมเข้ามาเล่นนะครับผมอีก5วันอะเต็มๆนับวันนี้วันที่2นะสำหรับคนพี่เป็นวันที่2นะถ้าตี 4ก็เป็นวันที่2หรือเปล่าไม่รู้นะก็ประมาณนี้เลยก็ชิวๆนะครับผมก็รับได้ ถาวรทุกคนเลยนะครับผมก็ทำ quest บอกแล้วนะก็เล่น10เกมเล่นกับเพื่อน10เกมแล้วก็ login ทั้งหมด5วันถึงจะได้ชุดนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีอะไรอีกค่า30คนนะครับผมแล้วก็ลงเล่นให้ได้เวลา150นาทีนะครับผมก็ชิวๆเลยก็ได้หมดนี้เลยนะแจกเยอะอยู่นะรอบนี้นะสิ้นปีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่อีก The New Age นะครับผมก็ต้องรอด้วยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่เลย ชิวๆเลยนะครับผมมามันข้ามปีงานนี้แจกฟรีแน่นอนนะครับผมยาวไปถึง26เลยนะ ชิวๆเลยแล้วก็ไม่รู้26จะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาก็ต้องรอดูนะครับผม มาถ้าพูดถึงตัวละครนะครับขอพูดอีกทีพี่จะทำคลิปแยกให้เกี่ยวกับสายตามสายเรื่องว่าสายปาระเบิด attacker สายยิงไกลอะไรก็ว่ากันไปนะหรือสายเปิดวงเปิดแผนที่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ตัวละครที่เขาแจกครับการันตีคือวูบรานะครับอาวาโลนะครับผมแล้วก็โมโคแล้วก็อะไรอีก อาจจะมีลิงด้วยนะก็ไม่รู้ชิโร่ด้วยนะครับผมแคลลี่อะไรก็ประมาณนี้ว่ากันไปแต่ไม่รู้ว่าจริงๆจะแจกเยอะกว่านี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวทำคลิปให้ดูว่าเอาสายไหนสายไหนก็ว่ากันไปเนาะก็สำหรับคนที่ไม่อยากพลาด คลิปใหม่ล่าสุดจากพี่นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องพี่อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยก็ดีนะครับผมเพื่อนๆจะได้รู้เนาะอ่ะมีนี่ด้วยนะครับผมมันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย ไม่รู้อะมันถือลูกซองมาวิ่งเร็วอะก็ไม่รู้เหมือนกันสุดท้ายก็แล้วแต่นะจะเอาอะไรและการันตีได้เลยว่าไม่มีก็คือโคโน่นะครับผมหรือพวกตัว skill passive นะครับผมยกเว้น ริงเท่านั้นนะครับผมริงอาจจะมีนะเพราะริงเขาจะแจกตลอดนะสำหรับน้องสายฟรีนะก็เห็นใจเขาด้วยนะครับผมเราจะมีโคโน่เพื่อน มีไม่มีลิงก็ไม่เพื่อนไม่มีอะไรเลยแต่เราก็สู้ไม่ได้เนาะเราก็ต้องมีมั่ง <coughs> แต่ใครไม่เคยเติมบ้างเม้นมาบอกพี่หน่อยดีครับผม ก็ประมาณนี้เลยโอเคเคกับ โคโน่น่าจะไม่มีขายไม่แจกนะน่าจะแบบ <coughs> เสียเพชรนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับคนที่หมุนแล้วได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าพี่เม้นมาบอกพี่หน่อยพี่ได้แค่ 63% เองนะครับใครได้90นี้ เหมาให้หมดไปเลยนะโคตรคุ้มบอกเลยนะนานๆมาที <coughs> จัดหนักจัดเต็มเลยส่วนพี่เราก็เอาไปจัดทางด้านของ ปืนหินอัพผลึกอัพปืนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดหรือชอบก็จัดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเฉลยเรียบร้อยแล้วนะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับน้องๆอย่าลืมแชร์ลงกลุ่มให้พี่ด้วยนะ แล้วเม้นมาคุยกันนะครับผมว่า รับกันหมดหรือยังนะ